ดวงชะตาของชาวราศีธาตุลมซึ่งได้แก่ชาวราศีกุมภ์ ชาวราศีตุลและก็ชาวราศีมิถุนในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุลมนะครับซึ่งได้แก่ชาวราศีกุมตุลและก็มิถุนนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าในเรื่องราวของการงานของชาวราศีธาตุลมกันนะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้นมานะครับก็ถือว่ามีความสำเร็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ไพ่ใบที่สองนะครับก็มีความคืบหน้าและก็เรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณก็ปรากฏเด่นชัดขึ้นนะครับความสำเร็จมีบ้างนะครับส่วนไพ่ใบที่สามก็ปรากฏขึ้นมาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับต้องบอกว่าไพ่ทั้งสามใบนี้ถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวกันเลยทีเดียวมีเรื่องราวของชีวิตที่คุณจะได้รับอะไรบางอย่างนะครับเกี่ยวกับความสำเร็จด้านการงานเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ไพ่ใบนี้นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกปรากฏขึ้นมาสื่อถึงความสำเร็จที่คุณจะได้รับนะครับคุณจะได้รับความยุติธรรมคุณจะได้รับความคืบหน้าคุณจะได้รับความสำเร็จเขาบอกว่าการที่คุณเหน็ดเหนื่อยนะครับหรือว่าคุณทุ่มเทกับการงานผลประกอบการต่างๆจะปรากฏผลลัพธ์ให้คุณได้ปรากฏขึ้นแล้วในเดือนนี้นั่นเองไพ่ใบนี้สื่อถึงความสำเร็จที่ปรากฏขึ้นมาจากการได้รับความยุติธรรมหรือเรื่องราวต่างๆที่คุณคาดหวังเกี่ยวกับความสำเร็จก่อนหน้านี้ที่คุณทุ่มเทลงแรงลงไปลงทุนอะไรไปบางอย่างนะครับสุดท้ายผลลัพธ์มันจะปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับในต้นเดือนของเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองทำให้ในช่วงต้นเดือนของเดือนพฤศจิกายนด้านการงานของคุณถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวมีความสำเร็จอะไรบางอย่างมีความคืบหน้าอะไรบางอย่างเกิดขึ้นชัดเจนเลยทีเดียวนะครับคราวนี้มาดูกันต่อในช่วงของกลางเดือนกันบ้างนะครับไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของความสำเร็จที่คุณจะได้รับการคืบหน้าการที่คุณรอคอยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการงานของคุณคุณก็จะได้รับแล้วนะครับสำหรับในช่วงครึ่งเดือนนี้หรือถ้าเกิดใครทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของการนำเข้าหรือการส่งออกนะครับได้รับผลที่ดีมากๆกันเลยทีเดียวเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับด้านการขนส่งหรือด้านการต่างประเทศหรือการส่งของออนไลน์ก็แล้วแต่จะปรากฏผลลัพธ์ที่ประสบความสำเร็จให้กับคนที่ทำอาชีพเหล่านี้เป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าในช่วงกลางเดือนนะครับภาพรวมขององค์ประกอบไพ่ใบนี้ก็ยังสื่อถึงรูปแบบของการคืบหน้าก้าวหน้าและก็สำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าความสำเร็จนั้นอาจจะไม่ได้เด่นชัดสักเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในช่วงของปลายเดือนของเรื่องการงานของชาวราศีธาตุลมกันบ้าง ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าช่วงของปลายเดือนของคุณคุณจะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นจะรู้สึกว่ารีแลกซ์มากขึ้นเกี่ยวกับการงานนะครับความอึดอัดความกดดันก่อนหน้านี้จะสะสางไปได้หมดเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าปัญหาต่างๆที่คุณรู้สึกคลาคาซังหรือเรื่องราวต่างๆที่คุณตึงเครียดอยู่ก่อนหน้านี้ในช่วงของปลายเดือนถือว่าได้รับการคลี่คลายนะครับทำให้คุณนะครับมีความสุขดีนะครับสำหรับในช่วงของปลายเดือนนี้นั่นเองครับ และนี่แหละครับก็คือการงานของชาวราศีธาตุลมนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ต้องบอกว่านะครับภาพรวมของด้านการงานของชาวราศีธาตุลมก็ยังถือว่าเป็นเรื่องราวของการงานที่ยังขับเคลื่อนไปได้มีความสำเร็จอยู่นะครับถึงแม้ว่าความสำเร็จนั้นอาจจะยังไม่ได้เด่นชัดมากมายสักเท่าไหร่แต่ก็เป็นความสำเร็จที่ปรากฏขึ้นหรือว่าอย่างน้อยๆมันก็มีรูปแบบของการที่จะคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆเรื่องราวของการคืบหน้าด้านการงานของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนนะครับถือว่าเป็นการที่โดดเด่นมากๆเกี่ยวกับการงานของคุณที่ลงตัวมีความสำเร็จปรากฏขึ้นอย่างเด่นชัดกันเลยทีเดียวช่วงกลางเดือนก็เช่นเดียวกันครับก็ถือว่ามีความคืบหน้าช่วงปลายเดือนก็เลยทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นและก็ผ่อนคลายมากขึ้นเกี่ยวกับการงานของคุณนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับการเงินของชาวราศีธาตุลมในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้นมานะครับ ไพ่ใบที่สองนะครับก็ถือว่าเป็นการเงินที่ดีเลยทีเดียว แล้วก็ไพ่ใบที่สามนะครับก็ถือว่าเป็นการเงินที่ดีมากๆกันเลยทีเดียวนะครับส่งผลทำให้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณในเดือนนี้ถือว่าโดดเด่นกันเลยทีเดียวครับใบแรกอาจจะดูสภาวะเครียดเครียดนิดนึงตึงเครียดหน่อยๆนะครับเกี่ยวกับการเงินรอคอยอะไรบางอย่างอยู่นะครับเกี่ยวกับการเงินของคุณที่จะได้รับลาภผลและก็ความสำเร็จเกิดขึ้นแต่ก็ยังมาไม่ถึงพอในช่วงกลางเดือนนะครับมีความสำเร็จที่เกิดขึ้นชัดเจนแล้วมีเกณฑ์การที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตหรือคุณจะสามารถใช้ชีวิตที่มีความสุขเกี่ยวกับการจับจ่ายใช้สอยเรื่องการเงินกันอย่างเต็มที่กันเลยหาความสุขเกี่ยวกับการเงินให้กับตัวเองอย่างเต็มที่กันเลยเช่นเดียวกับปลายเดือนของคุณนะครับก็คือการได้ใช้ชีวิตอย่างเช่นพระราชาได้ใช้ชีวิตอย่างเช่นเศรษฐีกันเลยทีเดียวครับส่งผลทำให้การเงินของคุณในเดือนนี้นับว่ามีการเงินที่จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้สูงมากโดยเฉพาะนะครับไพ่สองใบหลังนะครับก็สื่อถึงความสำเร็จไพ่ใบแรกก็จะเป็นลักษณะของการเครียดเครียดนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เสียนะครับฉะนั้นก็ต้องบอกว่านะครับในช่วงของต้นเดือนของคุณอาจจะมีสภาวะที่ตึงเครียดนิดนึงเกี่ยวกับการเงินที่คุณรอคอยอะไรบางอย่างอยู่หรือการเงินอาจจะยังไม่ได้ตามเป้าหมายหรือการเงินอาจจะติดขัดได้นะครับการเงินที่คุณคาดหวังไว้ยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายของคุณได้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงต้นเดือนของคุณอาจจะดูแล้วอาจจะเครียดเครียดนะครับกับการเงินแต่พอมาในช่วงของกลางเดือนแล้วแล้วก็ความสำเร็จเริ่มปรากฏขึ้นมานะครับใครที่รอคอยเงินอยู่ในช่วงกลางเดือนจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นจะมีความบริบูรณ์เกิดขึ้นจะมีเกณฑ์การที่คุณจะพบปะครอบครัวสังสรรค์กับครอบครัวเกิดขึ้นจากการเฉลิมฉลองจากการที่คุณได้เงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นการเงินของคุณนะครับถือว่ามีรูปแบบการเงินที่ประสบความสำเร็จได้สูงกันเลยทีเดียวมีเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตเข้ามานะครับไพ่สิบเหรียญสื่อถึงไพ่ที่เยอะที่สุดนะครับในการเงินทั้งหมดเพราะฉะนั้นใครคาดหวังเงินเยอะๆเงินมากๆต้องบอกว่ามีความสำเร็จปรากฏขึ้นนั่นเองครับหรือใครคาดหวังความช่วยเหลือจากคนในครอบครัว ก็จะปรากฏความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกัน จึงเรียกได้ว่านะครับการเงินช่วงกลางเดือนมีความสำเร็จที่ชัดเจนกันเลยทีเดียว เช่นเดียวกันกับปลายเดือนของคุณนะครับ ความสำเร็จด้านการเงินของคุณชัดมากๆนะครับไพ่ใบนี้สื่อถึงคนมั่งคั่งร่ำรวย และก็ประสบความสำเร็จใช้ชีวิตอย่างหรูหราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับกับการที่จะเฉลิมฉลองให้กับตัวเอง ซึ่งนั่นหมายความว่าครับคุณจะมีเกณฑ์การที่คุณเฉลิมฉลองกับคนในครอบครัว มีเกณฑ์การที่คุณจะใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือย และก็มีเกณฑ์การที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตทำให้คุณนะครับมีเหตุปัจจัยของการได้ใช้เงินสนองกิเลสตัณหาได้ด้วยเช่นเดียวกัน จึงปรากฏขึ้นมานะครับสำหรับไพ่สามใบนี้ว่า ชาวราศีธาตุลมในเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินของคุณนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีธาตุลมกันบ้างนะครับ สำหรับความรักของชาวราศีธาตุลมในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น ไพ่ใบที่สอง แล้วก็ไพ่ใบที่สาม ทั้งสามใบนะครับสื่อถึงในรูปแบบของการโดดเดี่ยว เพราะฉะนั้นคนที่คาดหวังนะครับการมีคู่ครองหรือคนที่ยังโสดอยู่ ในเดือนนี้ยังไม่ปรากฏนะครับว่าคุณจะได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามาในชีวิต ว่าคุณจะได้ใช้ชีวิตที่มีรูปแบบของชีวิตคู่แล้วนั่นเองครับเพราะไพ่ทั้งสามใบนะครับสถานการณ์ยังเป็นลักษณะของการที่เรียกว่ายังไม่มีคนอื่นๆ หรือยังไม่มีองค์ประกอบอื่นๆในภาพนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็สื่อว่ายังเป็นคนโสดต่อไป ยังไม่ประสบความสำเร็จต่อไปนะครับเกี่ยวกับความรัก แต่ก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นคนโสดอยู่ใช่ว่าจะไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตเกี่ยวกับรักนะครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าอย่างน้อยๆถึงความรักจะยังไม่เจอคนถูกใจก็ตาม แต่คุณก็ยังใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในการที่จะสนองกิเลสตัณหากับการใช้จ่ายหรือกับการใช้สอยเงินอย่างฟุ่มเฟือยกันเลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นนะครับไพ่ทั้งสามใบนี้นับว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับที่สื่อถึงในรูปแบบของการได้ใช้ชีวิตที่มีความสุขเกิดขึ้นนั่นเอง ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วหรือมีครอบครัวแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้ของคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้ นับว่าเป็นเรื่องราวที่ดีๆนะครับเพราะว่าองค์ประกอบไพ่นะครับมีเรื่องราวของความสุขกับการได้เฉลิมฉลอง กับการได้ใช้ชีวิต โดยเฉพาะใบแรกนะครับก็จะเป็นลักษณะของการถ้าเกิดคุณคาดหวังเกี่ยวกับการที่จะได้รับลาภผลจากคู่ครอง หรือจากแฟนแล้วแล้วก็มีความสำเร็จที่เขาจะมอบเรื่องราวดีๆ หรือสิ่งดีๆ หรือเงินนะครับมาให้กับคุณเกิดขึ้นได้นั่นเองครับหรือความสำเร็จที่คู่ครองจะได้รับในช่วงของต้นเดือนนั่นเอง ว่าคู่ครองคุณจะมีความสุขกันเป็นอย่างดี มีความสำเร็จเป็นอย่างดีในชะตาชีวิตของเขา เขาจะมีเกณฑ์การได้รับเงินก้อนใหญ่ เงินก้อนโตในตัวของเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับไพ่ใบที่สองนะครับที่สื่อถึงความสำเร็จเกี่ยวกับการที่คุณจะมีเกณฑ์การที่คุณเฉลิมฉลองนะครับเกิดขึ้นนั่นเองครับและนอกจากนั้นก็ยังสื่อถึงคู่ที่จะประสบความสำเร็จร่ำรวย และก็มีจุดของการที่เขาจะส่งมอบเรื่องราวดีๆมาให้กับคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับโดยเฉพาะเพศหญิงนะครับก็ถือว่าคุณจะได้บุรุษอุปถัมภ์นั่นเองครับหรือถ้าเกิดคุณร้องขอความช่วยเหลือจากคู่ครองคุณจะได้รับการ support ช่วยเหลือสนับสนุนกันเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวนะครับไพ่ใบนี้โดดเด่นสำหรับผู้หญิงนะครับแต่ผู้ชายอาจจะไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่ นะครับต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะครับก็สื่อถึงการเดินทางเกี่ยวกับทางน้ำได้อยู่ฉะนั้นก็ต้องบอกว่านะครับคุณมีเกณฑ์การท่องเที่ยวกับคู่รักเกิดขึ้นหรือคุณมีเกณฑ์การที่จะเดินทางใช้ชีวิตร่วมกันกับคู่รักอย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียวครับแต่ไพ่ใบที่สุดท้ายนะครับก็อาจจะดูจืดชืดจืดจางอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับระหว่างการเดินทางหรือปัญหาคู่รักที่ไม่ชัดเจนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่องค์ประกอบทั้งสามใบนี้ก็นับว่าเป็นองค์ประกอบที่ดีและก็ถือว่าส่งผลด้านบวกให้กับชาวราศีธาตุลมได้อยู่นะครับเกี่ยวกับความรักของคุณทำให้ในเดือนนี้ของชาวราศีธาตุลมนะครับก็ถือว่าความรักของคุณก็ยังลงตัวกันอย่างดีกันเลยทีเดียวครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุลมนะครับซึ่งได้แก่ชาวราศีกุมตุลและก็มิถุนประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองต้องบอกว่านะครับในเดือนนี้ของชาวราศีธาตุลมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินถือว่าโดดเด่นมากๆส่วนในเรื่องของการงานก็มีความคืบหน้าอยู่อาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่แต่ก็ยังมีจุดของการที่เรียกว่าไม่ได้มีอะไรที่เลวร้ายเข้ามาให้บั่นทอนจิตใจในเรื่องการงานเช่นเดียวกันนะครับความรักก็เช่นเดียวกันก็ถือว่าราบรื่นกันเป็นอย่างดีจึงนับได้ว่านะครับชาวราศีธาตุลมในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นจุดที่ลงตัวในทุกๆด้านกันเลยทีเดียวให้คุณประสบความสำเร็จเกิดขึ้นแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ